ครับสวัสดีครับ แก๊ปนะครับรับบทเป็นม่อนครับ
สวัสดีครับหมิงนะครับรับบทเป็นโซ่ครับ
ก็คือพระเอกกับนายเอก
อ่ายังบอกไม่ได้
เออ
หรือว่าต้องไปดู
ต้องไปดูครับต้องไปดู
ดูแล้วกันเนี่ยครับ
ผู้กำกับบอกว่าแรกๆมันอาจจะงงๆแต่หลังๆก็ได้กันผู้กำกับพูดอย่างนี้ เพราะพี่นกบอกมามันเป็นอย่างนั้นไหม
<laughs>
จริงหรือไม่จริงคะ
แรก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 ๆงง
แรกๆก็งงๆหลายๆคู่สับสนหลังๆก็ได้กันผู้กำกับพูด
ๆครับใช่ก็ใช่ครับแต่ก็ต้องดูว่าใครจะได้กัน
เออ ใช่ใช่
ทำไมงั้นพูดถึง character ของแต่ละคน
<laughs> ได้ครับ character ม่อนเป็น character ที่มีความนิ่งครับแล้วก็มีความตั้งใจสูงมีความมุ่งมั่นแล้วก็จะเป็นคนที่ถูกคนอื่นอิจฉาริษยาได้ถ้าเอาดูนะครับ
เอาง่ายๆคือดูแล้วหมั่นไส้
ได้ดูแล้วน่าหมั่นไส้
<laughs>
จริงๆมันแสดงยากมาต้องทำตัวให้คนหมั่นไส้อ่ะ
<laughs> ก็ไม่ยากเลยครับ
เออใกล้ตัวหรือว่าไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
character ใกล้ตัวเหรอ
ไม่อันนี้พูดเล่นครับ <laughs> อันจริงๆยากครับแบบด้วยความที่เป็นตัวม่อนนะครับแต่แล้วมันอาจจะไม่ได้แบบตรงกับตัวเองมากนักมันก็เลยยากครับ
ครับ
character เรา
โอ้ผมเป็นคนชิลๆเลยครับมันแบบเหมือนสายดนตรีครับเป็นคนแบบพลังบวกมากๆเหมือนแบบผู้ชายจัดๆก็คือจะกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งแบบเรากวนตีนไปแต่ในใจเราไม่ได้แบบคิดอย่างนั้นนะครับแต่เหมือนแบบกลบเกลื่อนไปมากกว่าครับ
อ่า
พอรู้ต้องมาร่วมงานด้วยกันมันจะต้องละลายพฤติกรรมกันยังไงบ้าง
โอ้โห
ละลายพฤติกรรมไงบ้างก็เยอะเลยครับเราต้องแบบทำการบ้าน
เยอะ
work กันแบบ2 ต่อ 2อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ แบบลองใช้ชีวิตด้วยกันอะไรแบบนี้ไปเที่ยวออกกำลังกายด้วยกันอะไรแบบ
ประมาณนั้น
พอใช้ชีวิตด้วยกันแล้วรู้สึกไหมว่าแต่ละคนแตกต่างกันยังไงเอาเราก่อน
นี้ครับ ของผมแตกต่างยังไงก็น่าจะเป็นที่ความแบบความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นเด็กนะครับด้วยความที่ผมเด็กกว่าก็อาจจะแบบแตกต่างตรงนี้
แตกต่าง
ว่าแก่ว่างั้นเถอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อ
แล้วพี่ปิงเอ้ย
โต
เล่น
ใช้ว่าโตกว่า
อ๋อโอเคครับโอเค
โอ้ยแบบ มีความคิดที่โตกว่า
เข้าใจเข้าใจ
แล้วเราอ่ะพอได้ศึกษาแล้ว
ครับ ก็ มันเหมือนแบบเหมือนพอเราได้เจอเด็กจริงๆอ่ะเราจะเห็นความ fresh ของเขาอ่ะความใหม่ของเขาแล้วแบบ ความสดใสร่าเริงอะไรของเขาประมาณนั้นมากกว่า
ก็คือจะได้พลังตรงนั้นมา
ใช่ใช่น้องน้องเขาแบบพลังเยอะ
<laughs>
แล้วเราต้องปรับตัวให้เด็กเข้าเขามาหรือว่ายังไง
โอ้โหตอนแรกๆผมอะก็ยากอยู่ครับเพราะว่าผมแบบ เราไม่รู้เหมือนกันแล้วเราก็ไม่ได้รู้จักเขาด้วยไงเงี้ยมันก็ต้องแบบมีการคุยกันเยอะขึ้นมากขึ้นใช่
ทำความเข้าใจกันมากขึ้น
ก็คือสนิทกันมันก็คือทำให้การทำงานมันง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
จริงๆที่ย้อนกลับไปวันแรกที่เจอหน้ากันรู้สึกยังไง
โอ้แทบผมแทบเป็นคนที่แบบนิ่งแล้วไม่คุยกับใครเหมือนม่อนเลยครับแบบนิ่งมากจริงไหมพี่ปิง
ใช่ เงียบมากจริงจริงครับ
<laughs> แบบ
แต่ด้วยความที่อยู่ดีๆเราแบบ มันกลมด้วยที่แบบอยู่มาแบบผมเป็นรุ่นพี่มหาลัยน้องด้วยอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับมีเรื่องคุยกันอะไรแบบนี้
มีเรื่องคุยกันนิดนึง
คือร่วมสถาบันอย่างนี้เห
แล้วก็แบบ
ใช่
รอ
ใช่
แต่คือไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
<laughs> ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยครับ
ใช่ไม่รู้จักไม่รู้จักครับ
แต่ว่าเราก็ทำมีให้เหมือนอะไรแก๊ปที่มันแบบ
เหมือน relation ที่สามารถคุยต่อ
ไปด้วยกันได้
ใช่ใช่
ได้อะไรอย่างนี้ใช่
อายุห่างกันเยอะไหม
โอ้
เยอะไหมพี่เท่าไหร่อ่ะบอกกันบอกไปพี่สู้ๆ
27 26
16แก๊ป21ครับ
อ๋อก็ 5
5 ปี
5 ปี
ปีเออ
แต่ในเรื่องมันต้องเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เป็น
โตกว่านิด
จริงๆโตกว่า
โตนิดนึงด้วย
ปีหนึ่งครับ
เราโตกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคไม่ได้ยากมาก
ครับ
แล้วพอมาเล่นอ่ะคิดว่าบทไหนยากที่สุดในการแสดงเรื่องแรกของเรา
ผมว่าตัวละครแต่ละตัวก็ แต่ละคนก็แบบยากยากในแต่ละคนเหมือนกัน
ยากเท่าๆกันครับขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะ work กับมันยังไงมากกว่า
แล้วเราแบบว่ามันเป็นเด็กใหม่ทั้งสองคนเนาะมันต้องมีช่วยอะไรกันบ้างไหมอะกับเราสองคน
ช่วย
หรือว่า
หมายถึงว่าช่วยกัน
ช่วยกันไหม
เออ
ให้ฉากนี้ผ่านไปได้ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่ามัน
ช่วย
อ๋อ
แบบบางคนแบบว่ามีคนนึงผ่านงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นใหม่ทั้งคู่ไงหมายถึง
อ๋อ
มันจะต้องสามัคคีกันแค่ไหนที่จะให้ผ่านกับซีนนี้ไป
ก็มากเลยครับอย่าง
มาก
ก่อนเข้าซีนจริงๆเราก็จะแบบนัดกันมาคุยต่อ
คุยกันก่อน
dialogue work กัน
ใช่
แบบ เข้าใจสื่ออารมณ์กันว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้พยายามแนะนำกันอะไรแบบนี้
แบบอันไหนที่แบบเราคิดว่า
มากกว่าครับ
จะพูดหรือว่าอันไหนที่แบบบทไหนที่แบบเราจะมีซีนอารมณ์ไหนก็จะมาคุยกันก่อน
มาใช่
ยากมา love scene
ใช่ครับ
love scene ยากมะ
ต้องมีทุกเรื่องเนาะ
เอ้ย เออ
มันต้องมีทุกเรื่องอยู่แล้วมันตกใจลูก
มีเยอะไหมนะ
ผมบอกแล้วว่ามันเป็น coming of age ต้องไปติดตามดูเพราะว่าเหมือนคนเรารู้จักกันนะมันก็มีความสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วยิ่งระยะเวลาที่เรารู้จักกันน่ะมันก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆมีหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าต้องไปรอดูอีกที
<laughs> ครับ ต้องรอดูดีกว่าครับ
ใช่
เรากดดันมากระฉากอย่างเงี้ย
กดดันกับฉาก
หรือเครียดนะเวลาต้องเล่นฉากอย่างเงี้ยต้องนับ1 2 3ปึ๊บ
<laughs> บอกไป
ต่อไปเหรอหมายถึงว่าฉากไหน
love scene NC
อ่าเบี่ยงเบน
<laughs> ฉากอ๋อ
เราร้อนใช่ไหมพี่ก็ร้อน
เออผมว่าอากาศมันร้อนมากเลยพี่
ร้อนใช่ ร้อนร้อน มันอบๆนะพี่
รู้สึกไงกับฉาก NC
เหงื่อตก
ก็ฉากในซีนเอาพูดในแบบในซีนดีกว่าเนาะแต่ละอันมันก็มีความยากเหมือนกันครับบางอันที่แบบอันไหนที่ยากมากๆเลยหรือว่าต้องใช้ความแบบ ความสัมพันธ์ของระหว่างคนสองคนมากๆก็จะมาคุยกันก่อนเหมือนแบบต้องมานั่งคุยต้องปรับกันก่อนประมาณนั้น
ครับ
ใช่ว่าแบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะสื่อด้วยตัวละครนี้ออกมายังไงอะไรประมาณนั้น
take เดียวผ่านไหม
take เดียวผ่านไหม
take เดียวผ่าน
หรือครึ่งวันผ่าน
take เดียวผ่านดีกว่า take เดียวผ่านครับ take เดียวผ่านไม่
เออผมไม่ spoil แล้วกัน
spoil ครับ
<laughs> ไม่ spoil แต่ take เดียวผ่าน
มันมีเยอะพอให้แฟนๆแบบว่าได้จิ้นได้ฟินอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
จิกมะหมอนนะจิกมะ
เออ
ผมว่าจริงๆในตั้งแต่ตอนแรกหรือว่าตั้งแต่ในแต่ละตอนนะมันจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วครับไม่ใช่มันแบบของแต่ละตัวด้วยนะของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบความน่ารักความใสๆหรือว่าความกวนๆของแต่ละคู่ผมว่าได้ฟินกันตั้งแต่ตอนหนึ่งถึงตอนสุดท้ายเลยครับ
ครับ
กดดันหรือว่าคาดหวังอะไรไหมเพราะแบบเราเป็นเด็กใหม่แล้วก็แบบว่าได้เป็นคู่เอกได้มาแบบอะไร
ก็ความกดดันก็มากเลยครับเพราะว่าแบบ
สูง
ด้วยความเป็นที่เป็นคู่เอกก็แบบเหมือนแบบ เขาคาดหวังกับเราเยอะ หรือว่า เหมือนเราต้องแบบนำซีรีส์เรื่องนี้อะไรแบบนี้ครับต้องแบบทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ก็ ใช่ก็กดดันมากๆเพราะว่า อย่างที่บอกครับด้วยความใหม่ของเราสองคนอย่างเงี้ยเราก็พยายามเต็มที่ในส่วนของเราแล้วล่ะว่าในตอนนี้เราทำในส่วนไหนได้มากอย่างเงี้ยส่วนไหนที่เราพยายามที่แบบต้อง work กับมันเยอะๆก็พยายาม work กันสองคนอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้ทุกคนงั้นก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์นี้
ครับ
ได้รอแล้วเนาะตื่นเต้นไหมอ่ะใกล้เดี๋ยวแฟนๆใกล้จะได้ดู
โอ้โหตื่นเต้นมากครับอยากดูแล้วทนรอไม่ไหว
ใช่ อยากดูแล้วเหมือนกันแล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่า
อยากรอ
feedback ของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอาให้ฝากแฟนๆ
นะครับ ก็ฝากซีรีส์ OurDays รักได้ไหมนายไม่ยิ้มด้วยนะครับ
ครับทุกวันศุกร์นะครับตอน5ทุ่มตรงนะครับเริ่มวันแรกเลย 18 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับทางช่องวัน 31
แล้วก็รับชมย้อนหลังได้ทางช่อง AIS Play นะครับ ขอบคุณครับ
ถ้ายังเหยียดหยามป้าไม่เลย